สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือหุ้น MTC หรือบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลครับ มาดูกันว่ามีอะไรซ่อนอยู่ข้างในบ้าง คำถามแรกเลยที่หลายคนน่าจะสงสัยเหมือนกัน ก็คือทำไมหุ้นตัวนี้ถึงมีแต่คนเชียร์ให้ซื้อกันนะ โบรกเกอร์ส่วนใหญ่พร้อมใจกันแนะนำซื้ออย่างท่วมท้นเลย มันมีอะไรดี เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ และนี่อาจจะเป็นคำตอบแรกครับ ตัวเลขนี้เลยบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ บทวิเคราะห์เขามองว่า ราคาหุ้นยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปได้อีก เฉลี่ยแล้วเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห เป็นตัวเลขที่ดึงดูดสายตามากเลยทีเดียว โอเค ทีนี้ไอ้ตัวเลขบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง เพื่อจะเข้าใจภาพทั้งหมดนะครับ เราต้องเริ่มจากการไปดูโอกาสการเติบโตของ MTC กันก่อนเลย คือบทวิเคราะห์เขามองว่าจุดแข็งของ MTC เนี่ยมันเหมือนกับเครื่องยนต์ สี่ สูบที่ทำงานประสานกันเป๊ะๆเลยนะฮะ อย่างแรกเลยโมเดลรายได้เขาชัดเจนมาก มาจากการปล่อยกู้ให้รายย่อย สอง คือพอร์ตสินเชื่อยังโตได้อยู่เรื่อยๆ สาม คือเรื่องการคุมหนี้เสียหรือ NPL เนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆ และสุดท้ายต้นทุนกู้ยืมเงินของบริษัทก็กำลังลดลง พอมารวมกัน สี่ อย่างนี้ปุ๊บโอ้โห พื้นฐานแน่นปึกเลย แล้วธุรกิจจริง ๆ ที่ MTC ทำเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ที่ทำไมเขามีจุดแข็งที่ว่ามาทั้งหมดนี้ได้ ลองมาเจาะลึกกันอีกนิดครับ ธุรกิจหลักของ MTC ก็ง่ายๆ ตรงไปตรงมาเลยครับ คือการให้บริการสินเชื่อแก่คนทั่วไปนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ มอเตอร์ไซค์สินเชื่อโฉนดที่ดิน หรือพวก Nano Finance กับสินเชื่อส่วนบุคคล จะเห็นเลยว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยมันคือสิ่งที่คนธรรมดาทั่วไปในชีวิตประจำวันเขาเข้าถึงกันจริง ๆ ทั่วประเทศเลย และนี่คือหัวใจของเขาเลยครับ คือรายได้และกำไรทั้งหมดของ MTC เนี่ยมันเกิดจากการปล่อยสินเชื่อให้คนทั่วไปในชีวิตจริงนะครับ ไม่ใช่การไปเทรดไปเก็งกำไรอะไรที่ไหนเลย ซึ่งจุดนี้แหละที่ทำให้ธุรกิจของเขา มันผูกติดอยู่กับเศรษฐกิจฐานรากของประเทศจริง ๆ เอาล่ะ พูดถึงภาพรวมธุรกิจกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูตัวเลขแบบเน้นๆกันบ้างดีกว่าครับ ว่ามันมีอะไรที่มา support มุมมองดีๆ ที่ว่านี้บ้าง ดูจากตารางเนี่ยจะเห็นภาพชัดเลยครับ ไม่ใช่แค่โบรกเกอร์เดียวนะ แต่โบรกใหญ่ ๆ อย่าง Macquarie JP Morgan นี่เขาให้เรตติ้งซื้อกันหมดเลย และที่สำคัญคือภาพรวมของตลาด หรือที่เราเรียกว่า Consensus เนี่ยเขาสรุปว่าเป็น strong buy เลยนะ พร้อมกับให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยไว้ที่ประมาณ สี่สิบเก้า บาทครับ กราฟแท่งนี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดเข้าไปอีก ลองดูสิครับ ราคาปัจจุบันอยู่แถวๆสามสิบสอง บาทใช่ไหมครับ แต่ราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่นักวิเคราะห์มองกันเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท แล้วถ้ามองเป้าสูงสุดนะ ไปถึง หกสิบสอง บาทเลยทีเดียว ช่องว่างตรงนี้แหละครับที่เราเรียกว่า upside หรือโอกาสที่ราคามันจะวิ่งขึ้นไปได้อีกเยอะเลย ยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะ อีกหนึ่งตัวชี้วัดที่น่าสนใจมากๆ ก็คือค่า forward PE ที่ยังไม่ถึง สิบ เท่าเลย อันนี้มันแปลว่าอะไร มันก็เหมือนกับว่าตลาดอาจจะยังให้ราคาหุ้นตัวนี้ไม่เต็มมูลค่าที่ควรจะเป็นนะครับ คือยังไม่ได้มองไปถึงกำไรที่จะโตในอนาคตเท่าไหร่ ซึ่งแปลว่ามันยังมีgap ให้ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปได้อีก ทีนี้มาดูผลตอบแทนที่เขาคาดการณ์กันใน หนึ่ง ปีข้างหน้าบ้าง แค่กรณีปกติธรรมดาหรือ base case นะครับ ผลตอบแทนก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ถ้าสถานการณ์ดีหน่อยเป็น bull case ตัวเลขกระโดดไปที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ และถ้าเกิดดีสุดๆไปเลย หรือ high case ตัวเลขอาจพุ่งไปได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โอ้โห แน่นอนครับ ฟังแต่ด้านดีๆ อย่างเดียวไม่ได้ การลงทุนมันต้องมองให้รอบด้านเสมอ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูกันด้วยว่าบทวิเคราะห์เขาเตือนเรื่องความเสี่ยงอะไรไว้บ้าง ความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องคอยจับตาดูเลยก็จะมี หนึ่ง คือเรื่องหนี้เสียหรือ N P Ls ถ้ามันเพิ่มขึ้นเนี่ยกำไรหายไปเห็นๆเลยนะครับ สอง คือต้นทุนทางการเงิน ถ้าดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น บริษัทก็ต้องจ่ายแพงขึ้น สาม คือถ้าเศรษฐกิจโดยรวมมันชะลอตัว คนก็จะกู้เงินน้อยลง และสุดท้ายเลยคือเรื่องกฎเกณฑ์ของภาครัฐ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาก็อาจจะกระทบธุรกิจได้เหมือนกันครับ พอเอามาเทียบกับคู่แข่งตัวเป้งอย่างสวัสดนะครับ จะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลย MTC เนี่ยเขาจะเน้นไปที่ลูกค้ารายย่อยจริง ๆ กระจายกระจายกันไปทำให้เข้าถึงคนได้เยอะมาก ในขณะที่สวัสดจะเน้นสินเชื่อที่ผลตอบแทนสูงกว่า แต่แน่นอนครับ ผลตอบแทนสูง ความเสี่ยงมันก็สูงตามไปด้วยเป็นเรื่องธรรมดา โอเค รู้ทั้งโอกาส รู้ทั้งความเสี่ยงแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะเอามันมาวางเป็นกลยุทธ์การลงทุนได้ยังไงล่ะ ในบทวิเคราะห์เขาก็เสนอแนวทางไว้ สอง แบบนะครับสำหรับคน สอง สไตล์เลย แบบแรกสำหรับสาย trading จับจังหวะระยะสั้นถึงกลาง เขาก็แนะนำว่าอาจจะรอจังหวะที่ราคามันย่อตัวลงมาแล้วค่อยเข้าสะสม ส่วนแบบที่ สองสำหรับสายลงทุนระยะยาวเลยนะครับ การทยอยซื้อสะสมไปเรื่อยๆ หรือที่เรียกว่า D C A เนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เพื่อที่เราจะได้โตไปพร้อม ๆ กับบริษัทในระยะยาวครับ และสุดท้ายนี้ก็มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดนะครับว่า หรือจริง ๆ แล้ว MTC คือโอกาสการลงทุนที่มันซ่อนตัวอยู่ในการเติบโตของเศรษฐกิจรายย่อย เศรษฐกิจของคนตัวเล็กตัวน้อย ที่หลาย ๆ คนอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่า นี่คือประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ที่อยากจะฝากให้ไปลองคิดต่อยอดกันดูครับ